พาเจาะลึกเที่ยวเจดีย์ชเวดากองยอดเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมียนมาที่มีอายุกว่า
สุด
สองพันห้าร้อย ปีพาไหว้หกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อมาเจดีย์ชเวดากองแล้ว
พร้อม
ต้องมากราบไหว้ให้ได้ โดย Planet Holiday Travel เนี่ยเขาดังเรื่องทัวร์เมียนมามากๆนี้ก็เลยเลือกมาด้วยเลยค่ะ
เนี่ย รอบ
ซึ่งเจดีย์ชเวดากองเนี่ยเป็นมหาเจดีย์ที่มีความยิ่งใหญ่และก็สำคัญของเมียนมาคำว่าชเวหมายถึงทองคำดากองคือชื่อเมืองย่างกุ้งในอดีตสีทองอร่ามที่เราเห็นรอบเจดีย์ก็เป็นทองจริงๆเขาตีเป็นแผ่นปิดองค์เจดีย์เอาไว้และรอบๆฐานเจดีย์ก็ยังรายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กๆหลายร้อยองค์เมื่อมาที่นี่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่จะไปไหว้หกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเทพทันใจแห่งชเวดากองด้วยการพาไปไหว้แม่ยักษ์และก็พ่อแก่สุริยันจันทราเจดีย์ชเวดากององค์พี่ปิดจบด้วยองค์ประธานพรหลังจากไหว้ครบก็ไปไหว้ขอพรจากเจดีย์ชเวดากองลานอธิษฐานนี้จะเป็นจุดที่คนเมียนมามาสวดมนต์ขอพรเยอะมากเข้าร่วมพิธีจุดเทียนถวายเจดีย์ชเวดากองเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เป็น โดย หมาย และ ส่วน ที่ และ โดย ไม่ ต่อ องค์ ก็ ณ จุด ได้ กว่า
ดวงเทียนส่องสว่างไสวงามมากจริงๆค่ะรอบๆเจดีย์เขาก็จะมีองค์ประจำวันเกิดด้วยแวะส่งน้ำก่อนกลับถ้าส่งแบบชาวเมียนมาต้องรดตามอายุของตัวเองก็บวกหนึ่งเข้าไปคำร่ำลือจริงๆค่ะ
แสง สวย ก็เลย โดย จะต้อง แล้ว สม
Planet Holiday Travel ไม่เคยทำให้ผิดหวังทัวร์ดีมีโปรไม่ทิ้งไม่เททัวร์จองหน้าร้านและกรุ๊ปเหมาทั่วโลกมี
ทั้ง ทั้ง ใคร
plan จะมาพม่าแนะนำเลยค่ะ